นี่ผมจะมาโปรโมทรถนะครับ รถคันนี้ก็เวฟ110ใช่ไหมครับ เวฟ110นะครับ นี่ครับจานครับโลทองครับ คอท่อไททีนะครับ ดูครับท่อผาเวฟ125ครับปากฉลามครับ ดูครับโช้คแก๊ส YS นะครับ เบาะบาย โช้คสีทองนะครับ มือลิงสีทองนะครับ แต่ว่ามือลิงนี่ก็ ดูครับ มือลิงครับนี่ครับ ขึ้นมานี่ก็ไปนี่ครับ มือลิงอยู่ข้างบนนะครับ เอามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟังเสียงครับ เบิ้ลครับ ดูครับ ดังครับ ดังครับ ผมเกะกะตำรวจมาก ไปใส่ไปใส่ ไปใส่ครับ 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 ไปใส่ละครับ ว่ารถดับเพลิงกันไว้ก็บ่อยู่บ่ นี่ละครับ ยกแบบง่ายเลยครับ โอ้ย ฟังเสียงนะครับ ฟังเสียงครับ ดูครับขี่ไปเร็วๆแล้วนะครับ ยกล้อได้อีกครับ ดูครับ นะครับยกล้อจากนี้ครับ เอ้ยหมอย ดูครับได้111กันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ครับมาดูกันครับ ว่า ผู้หญิงรายนี้จะเป็นยังไงครับคอขาดครับ ท่านอนตายครับ
Oh, look at all this paper.
เฮ้